ไปอยู่ไหนมา ปล่อยให้อยู่ห้องเท่ารูหนู เผยสภาพบ้านเช่าอิงฟ้า วราหะ หลังออกมาเผยเรื่องจริงจากค่ายเก่า เป็นเรื่องความประทับใจที่ทำให้เหล่าบรรดาแฟนคลับนางงามเข้าไปให้กำลังใจ พร้อมชมอิงฟ้า วราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 กันไม่น้อย เมื่ออิงฟ้าได้โพสต์ภาพกลับไปเยี่ยมบ้านหลังเก่าที่จังหวัดสุพรรณบุรี บ้านเช่า 600 บาท ที่เธอและครอบครัวไม่เคยลืม โดยว่าวันนี้มีโอกาสได้กลับมาหาแม่ที่สุพรรณ เลยแวะมาที่ที่เคยอยู่ตอนเด็ก ภาพความทรงจำเก่าๆก็ย้อนมาเต็มเลย มันเกิดคำถามว่าเราเคยอยู่ยังไง4คนพ่อแม่ฟ้าและพี่สาว แต่ไม่เคยรู้สึกว่ามันเล็กเลย ไม่อึดอัด อยู่กันแบบอบอุ่นใจ ที่ล็อกประตูคล้องโซ่ก็ยังเหมือนเดิม ที่แม่เคยแปะไว้หน้าประตูกระจก8ทิศก็ยังอยู่ ทุกอย่างยังเหมือนเดิม ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเช่าตอนนั้น 400-600 บาท ความทรงจำที่ไม่มีวันลืม ต่อให้ในอนาคตมีบ้านหลังโต พี่ฟ้าก็ไม่มีวันลืมห้องเช่าหลังนี้ขอบคุณที่เป็นที่พักให้กับเด็กหญิงอิงฟ้าในวันนั้น ได้เติบโตมาในวันนี้ พร้อมได้เปิดเผยภาพบ้านหลังใหม่หลังแรกของครอบครัว และกล่าวว่าทำให้คุณแม่ได้แล้ว แต่หากใครจำได้หลังจากอิงฟ้า วราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 ถูกฟ้องมูลค่า 1,200 ล้านบาท จากค่ายเพลงแสงระวี มีคนพูดถึงกันมากว่า เอาเข้าจริงแล้ว สัญญาที่อิงฟ้าเข้าไปเป็นนักร้องนั้น เปรียบเสมือนสัญญาทาส เพราะยาวนานเป็น 10 ปี ซ้ำยังไม่มีผลงาน ไม่ใช่แค่อิงฟ้าเท่านั้นที่ต้องเผชิญกับชะตากรรมเช่นนี้ค่ายเพลงยืนยัน ช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา อิงฟ้า วราหะ มีสถานะเป็นศิลปินนักร้อง นักแสดง ตามสัญญาโดยชอบ ไปจนถึงวันที่ 21 กันยายน 2568 ยืนยันว่ามีข้อห้ามไม่ให้รับงานแสดงต่างๆ เช่นพิธีกร แสดงละคร ภาพยนตร์ ร้องเพลง ถ่ายแบบเดินแบบ หรือรับจ้างโฆษณา เว้นแต่จะได้รับความยินยอมเป็นลายลักษณ์อักษร จากนั้นก็ยืนยันอีกครั้งในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมว่าศิลปินอิงฟ้า วราหะ กระทำผิดสัญญา และทำให้บริษัทเสียชื่อเสียงในการประกอบธุรกิจ บริษัทได้อุปการะทั้งค่าเทอมและค่าใช้จ่ายในขณะศึกษา รวมทั้งค่าใช้จ่ายรายวันและรายสัปดาห์ ประมาณวันละ 500-600 บาท บางวันมีกิจกรรมพิเศษก็เบิกซื้ออุปกรณ์เพิ่ม หลังพ่ออิงฟ้าถึงแก่กรรม ก็ได้ให้ค่าปลงศพ 45,000 บาท แม่ไม่ได้เซ็นสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรจากนั้นก็อุปการะทั้งอิงฟ้าและแม่ไว้ มีบ้านพัก มีอาหารดูแลเหมือนลูก สำหรับสัญญาที่ยาวนานถึง 2568 อิงฟ้าบอกว่าเธอพร้อมสู้ด้วยกฎหมาย เพราะเธอเดินด้วยลำแข้งตัวเองมาตลอด เธอยืนยันว่าบริษัทไม่ได้ส่งเสริมอะไรเลย ทั้งในงานนักร้องและการประกวด เธอมั่นใจในความบริสุทธิ์ พร้อมสู้ในชั้นศาลตามความจริง โดยทางกองประกวดก็จะจัดการให้เธออยู่แล้ว